นี่คือหนึ่งกฎทองของการย้ายธุรกิจเข้ามาใน TikTok นะครับ เจ้าของธุรกิจคนไหนก็ตามที่อยากย้ายเข้ามาขายของใน TikTok เนี่ย ทักษะหนึ่งที่สำคัญมากนะครับคือทักษะในการใช้คำเพื่อการสื่อสารนะครับ เรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญมาก ไอน์สไตน์เนี่ยบอกไว้นะครับว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่สามารถจะอธิบายอะไรให้คนเข้าใจได้เนี่ยแปลว่าคุณยังไม่เข้าใจเรื่องนั้นดีพอนะครับ ซึ่งผมบอกคุณเลยว่าใช่นะครับ ส่วนหนึ่งคือถ้าคุณไม่สามารถที่จะอธิบายได้เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะไม่เข้าใจเรื่องนั้นจริงๆ แต่ประเด็นที่สำคัญกว่าคือ ต่อให้คุณเข้าใจเรื่องนั้นแล้ว แต่คุณไม่สามารถที่จะพูดออกมา คุณไม่รู้วิธีการกลั่นกรองคำพูดออกมาเนี่ย มันก็ทำให้คุณไม่สามารถสื่อสารได้นะครับ เพราะประเด็นสำคัญคือ คนไม่ได้เข้าใจสิ่งที่มันอยู่ในหัวคุณ คุณเข้าใจความหมายไหมครับ คนไม่ได้เข้าใจว่าสิ่งที่อยู่ในหัวคุณมันมันลึกซึ้งมากแค่ไหน มันซับซ้อนมากแค่ไหน แต่คนจะเข้าใจก็ต่อเมื่อสิ่งที่มันอยู่ในหัวคุณถูกกลั่นออกมาเป็นคำพูด แล้วสื่อสารไปถึงเขาแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกคุณว่าทักษะในการใช้คำในการพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็ตัวผมเองนะครับผมเรียนอักษรจุฬาเอกภาษาไทยนะครับ เรื่องการใช้คำพูดมาเลย เพราะฉะนั้นผมจะเข้าใจเรื่องนี้มาก ถ้าใครที่อยากรู้เทคนิคพวกนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็ติดตามเพจผมไว้ได้นะครับ ขอบคุณครับ